ตายน้อยหรรษาตอนที่หนึ่ง สวัสดีนะ เราเองไง เงียบๆเลยกูจะอ่านหนังสือ ไอ้ข้างในนี่มันทำอะไรกันเสียงดัง แล้วนายครับ หิวข้าวครับ ไอ้นี่ก็จะกินแต่ข้าวกินแล้วก็อ้วน เอาไปปลาวันนี้แดกไม่ได้มึงก็ต้องไม่ต้องแดก เอาไปเพื่อน จะกินกูจะกินเอง เออก็จะแดกเออเชื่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 อเออโอ้ อาหารวันนี้คือปลาเหรอ เออ อาหารวันนี้กินไหม มันกินไม่ได้วะ เจ้านายครับ มีอะไร อาหารวันนี้กินไม่ได้ เอาไปคุยกับโถส้วมดีกว่า ฮะ อะไรนะ งั้นเอานี่ไปกิน มีแต่ก้างแล้วทีนี้มึง <laughs> กินแต่ก้างกินได้ไง มึงกินไปเองดิ เฮ้ย ตบแม่งเอาจะเออฮึ อืม เล่นกับใครไม่เล่น เล่นกับตู โดน วันกูดู ไอรอนแมนมา เฮ้ยกูจะทำมันไอรอนแมนเยอะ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 กูรับแสงพิฆาตเยอะ หลังจากนั้นต่อมาต่ายน้อยก็ได้กินอาหารที่มันสมหวังมาตลอด เออ กูกลัว เออ กูยังไม่ได้แดกเลย จบ